การปฏิบัติภารกิจทางด้านยุทธวิธีของกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟู นอกจากในส่วนของกำลังรบแล้ว ชุดแพทย์สนับสนุนทางยุทธวิธีก็เป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญในการสนับสนุนทางยุทธวิธีเช่นกัน วันนี้เราจะไปติดตามการฝึก TCCC หรือการปฐมพยาบาลผู้ป่วยในสนามรบ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราจะไปติดตามกันครับ
การปฏิบัติภารกิจด้านยุทธวิธีของกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟูในพื้นที่ปฏิบัติการที่ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องคือการลาดตระเวนในเวลากลางวันและกลางคืนในระยะทางที่ใกล้และไกลจากฐานปฏิบัติการมุกจ้านอกจากส่วนกำลังรบที่เป็นหน่วยหลักในการปฏิบัติแล้วทุกครั้งเมื่อปฏิบัติภารกิจชุดแพทย์จะเป็นส่วนสำคัญที่ต้องร่วมปฏิบัติภารกิจด้วยทุกครั้ง ชุดแพทย์สนับสนุนทางยุทธวิธีได้จัดตั้งขึ้นเป็นหน่วยเฉพาะกิจของโรงพยาบาลระดับหนึ่งเพื่อสนับสนุนภารกิจทางยุทธวิธีการลาดตระเวนและภารกิจอื่นที่ได้รับมอบจากแนวคิดที่ต้องการพัฒนาให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลระดับหนึ่งมีศักยภาพในการปฏิบัติการยุทธสามารถทำการรบดำรงความอยู่รอดของตนเองและผู้อื่นเพื่อให้สามารถช่วยเหลือและทำการรักษากำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บเมื่อเกิดการปะทะทั้งนี้จะเป็นการลดอัตราการสูญเสียของกำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจ TCCC หรือการปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บในการรบเป็นการฝึกทบทวนดำรงสภาพให้แก่ชุดแพทย์สนับสนุนทางยุทธวิธีให้มีขีดความสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างพลรบโดยการฝึกทบทวนในครั้งนี้หมวดระวังป้องกันซึ่งเป็นกำลังพลจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษได้ร่วมให้คำแนะนำด้วย ร้อยโทนายแพทย์จตุพลกิจศิรกรหัวหน้าชุดโรงพยาบาลระดับหนึ่งได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการฝึกและความจำเป็นที่ทำให้ต้องมีชุดแพทย์สนับสนุนทางยุทธวิธีว่า
ในส่วนของชุดแพทย์สนับสนุนทางยุทธวิธีนะครับ เป็นแผนกเฉพาะกิจที่จัดตั้งขึ้น เพื่อสนับสนุนภารกิจทางลาดลาดตระเวนนะครับ โดยอาศัยหลักการของ TCCC หรือ Tactical Combat Casualty Care ก็คือก็คือการดูแลผู้บาดเจ็บในสนามรบนะครับ ซึ่งการที่มีชุดนี้ขึ้นมาเนี่ยจะทำให้เราเสริมความสามารถของชุดรบ ทั้งในแง่ของการรักษาพยาบาลและทางด้านการรบนะครับทำให้สามารถดำรงชีพและดำรงอัตราการรอดเมื่อเกิดเหตุปะทะเนี่ยได้ดีมากขึ้น วัตถุประสงค์ในการฝึกนะครับ การฝึก TCCC เนี่ยจะเป็นการฝึกที่มีรูปแบบเฉพาะนะครับ คือเป็นการฝึกทั้งทางด้านยุทธวิธี แล้วก็การฝึกทั้งด้านการแพทย์ควบคู่กันไปนะครับ การฝึกนี้เนี่ยจะช่วยให้กำลังพลของโรงพยาบาลเนี่ยนะครับที่ต้องออกไปชุดลาดตระเวนเนี่ย มีขีดความสามารถทั้งในด้านการรบ แล้วก็การรักษาพยาบาลที่เพิ่มมากขึ้น สามารถช่วยเหลือทั้งตัวเอง และกำลังพลส่วนอื่นที่ต้องออกไปชุดลาดตระเวนได้
การฝึกทบทวน TCCC ของชุดแพทย์สนับสนุนทางยุทธวิธียังดำเนินการต่อไปเพื่อเพิ่มพูนศักยภาพสร้างความมั่นใจให้กับกำลังพลในส่วนรวมว่าเมื่อออกปฏิบัติภารกิจทุกครั้งหากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดพวกเขาเหล่านี้สามารถรักษาชีวิตของเพื่อนร่วมภารกิจได้ซึ่งทีมข่าวภาคสนามจะนำเรื่องราวการฝึกนี้มานำเสนอในโอกาสต่อไปเพื่อให้ทุกท่านได้เล็งเห็นถึงความมุ่งมั่นของพวกเขาที่พร้อมจะเปิดประตูไปสู่จุดหมายแห่งความสำเร็จของภารกิจรักษาสันติภาพในประเทศซูดาน พันจ่าอากาศเอกอุดมมากเจริญถ่ายภาพผมสิบเอกบรรพตกิ่งก้านรายงานจากฐานปฏิบัติการมุกจ้าเมืองมุกจ้าประเทศซูดาน